เรียนถามค่ะว่ารู้ตัวว่าเป็นคนชอบคิดแย้ง ประมาณว่าเราก็มีเหตุผลของเราบ่อยครั้ง จนต้องพยายามห้ามปากไม่ให้เถียงออกไป ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง บางทีงัดเหตุผลมาเถียงจนชนะ และพอใจที่ทำให้ข้อสงสัยของคนที่เราคุยด้วยเนี่ยคลี่คลาย แต่สิ่งที่กลัวคือการเถียงพ่อเถียงแม่ พยายามแล้วแต่บางครั้ง ก็งัดเหตุผลของเรามาเพราะอยากทำให้ท่านเข้าใจเรา แต่กลายเป็นทำให้ท่านอารมณ์เสีย มีอุบายสอนใจทำอย่างไรให้เลิกเถียงคะ ทั้งเถียงในใจ ทั้งการพูดออกมา มันโพล่งออกมายั้งไม่ทัน ไม่อยากข้ามภพไปเป็นเปรตเลย <laughs> อ่า อย่างนี้นะ คือ คือทำความเข้าใจไปอย่างนี้ว่า จริงๆเถียง การเถียงคนเนี่ย ไม่ว่าจะเถียงใครก็ตามนะ เถียงกับตัวเองหรือเถียงกับเพื่อนหรือเถียงกับครูบาอาจารย์หรือว่าเถียงกับพ่อแม่เนี่ยนะ ถ้าเถียงยังมีเหตุผล ถ้าเถียงคือมี มี มีระดับของการเถียงเนี่ยเป็นการแสดงความคิดเห็น ที่ขัดแย้งกันที่ เอ่อ ไม่ ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนกันเนี่ย ตรงนั้นยังไม่ตัดสินนะว่า เราทำบาปหรือว่าไม่บาป บางทีเนี่ย แสดงความขัดเห็นที่ แสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งออกไปเนี่ยนะ เป็นบุญก็มีนะ แล้วมีมีเยอะด้วย คือบางทีเนี่ยเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรก็แล้วก็แล้วแต่ ถ้าเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ เราพิจารณาเห็นว่านั่นน่ะมันเป็นมันเป็นโทษไม่ใช่เป็นคุณเนี่ย เราขัดแย้งออกไปสามารถโน้มน้าว สามารถชักจูงให้เขาเห็นคล้อยตามในทางที่ดีขึ้นได้ ในทางที่จะไม่เบียดเบียนกันได้ แบบนี้ถือเป็นบุญนะ อย่างเอาง่ายๆเลยนะ ถ้า พิจารณาก็เหตุการณ์ในบ้านเมืองเนี่ย คนขัดแย้งกันเนี่ยนะ บางทีคนในบ้านเนี่ยทะเลาะกัน ทะเลาะกันเพราะไม่เห็นด้วย ในทิศทางที่อีกฝ่ายคิด ไม่สนับสนุนพรรคที่ตัวเองชอบเงี้ย แค่นี้ทะเลาะกันแล้ว แล้วก็มักจะใช้วิธี นะ ยกเอาข้อดีของข้างตนมาข่ม แล้วเอาไอ้ความชั่วของอีกฝ่ายหนึ่งมาแฉ มากระทืบซ้ำอะไรแบบนี้ เนี่ย ไอ้ไอ้การขัดแย้งส่วนใหญ่เนี่ย มันนี่ผมยกให้เป็นภาพชัดเจน การขัดแย้งส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้วิธีการแบบนี้กัน เอาข้อดีของตัวเองมาข่ม แล้วก็เอาข้อเสียของอีกฝ่ายมากระทืบ มาย่ำยีกัน มันก็เลยแพ้ด้วยกันทั้งคู่คือ มีความโกรธมีความโมโห ด้วยอารมณ์ของ คนที่จะเอาชนะคะคานกัน แต่ถ้าหากว่า เราสามารถที่จะเปลี่ยนใจอีกฝ่ายหนึ่งให้เห็นว่าเออ ไม่ว่าจะ เป็นใครมานะคือมันมันมีข้อเสียด้วยกันทั้งนั้นแหละ มันมีข้อดีด้วยกันทั้งนั้นแหละมีความตั้งใจดีแล้วก็มีความตั้งใจร้ายด้วยกันทั้งนั้นแหละ สามารถทำให้เห็นได้นะว่าเนี่ยถ้า มันหวังดีจริงนะหน้าตาต้องดีดิหน้าตาต้องสว่างดิ นะหน้าตาต้องดูนะไม่มีความ ช้ำเลือดช้ำหนองแบบคนที่ นะคิดอกุศลเนี่ย แต่นี่เพราะมันคิดอกุศลกันบ้างคิด เอ่อกุศลกันบ้างปะปนกันมั่วๆเนี่ยบางบางทีมันก็ดู ดูดีแต่ส่วนใหญ่มันจะดูแย่ เห็นแบบนี้เนี่ยมันมันเห็นไปตามกรรมเห็นเห็นแบบที่จะ ก่อให้เกิดความรู้สึกว่าใครทำยังไงมันก็ได้แบบนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเดือดร้อนกับใครเขาไม่ต้องไปเชียร์ใครเขามาก ถ้าทำให้ คู่สนทนาของเราเนี่ย คล้อยตามไปในทางที่เห็นดีเห็นงามตามแนวทางกรรมวิบาก เห็นดีเห็นงามตามแนวทางของการทำใจไม่ให้โกรธไม่ต้องแบ่งแบ่งข้างกันไม่ต้องตีกัน นี่เรียกว่าเราชนะอย่างแท้จริง แต่ก่อนจะชนะอย่างแท้จริงได้เนี่ยใจของเราต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆซะก่อน ถ้าหากว่า เราเปลี่ยนคำว่าเถียงเป็นคำว่าอธิบายเพื่อให้เกิดผลดีถ้าตั้งไว้อย่างนี้ในใจนะเถียงไปเถอะ ระดับการเถียงของเราจะไม่ ก่อให้เกิด ความ ความโกรธความชังความเกลียดความชัง อะไรขึ้นมาได้หรอก เพราะว่าใจที่มีความปรารถนาดีอย่างแท้จริงไม่ได้ตั้งใจจะเอาชนะแต่ตั้งใจจะทำให้เขาเห็นถูกเห็นชอบเนี่ย มันมักจะมีเมตตารินออกมานำออกมา ไปปรุงแต่งน้ำเสียงไปปรุงแต่งสีหน้าสีตาให้มีความสงบเย็นให้มีความรู้สึกดี อีกฝ่ายหนึ่งเห็นหน้าเราแล้วรู้สึกดี ฟังเสียงเราแล้วรู้สึกอืมมันมีความนุ่มนวลมันมีความน่าฟัง มันมีความอยากเชื่อ ด้วยเจตนาดีด้วยความเป็นกุศลของจิตนั่นแหละ ถ้าตั้งตั้งต้นขึ้นได้แล้ว มีความเป็นฐานที่ยืนของคำพูดแล้ว คำว่าเถียงมันจะหายไปกลายเป็นคำว่าอธิบาย หรือว่าโน้มน้าวให้เกิดความเห็นถูกเห็นชอบ พระพุทธเจ้าท่านใช้วิธีนี้ตลอด ใครพูดอะไรมานะท่านท่านมักจะแก้ แก้เป็นตรงข้ามบ้างหรือว่าเสริมให้มันมีความถูกต้องยิ่งขึ้นบ้าง นั่นเพราะอะไรเพราะท่านรู้ดี รู้ดีจริงๆในสิ่งที่มันดีมันถูกมันควรมันงาม แล้วท่านก็สามารถมองเห็นได้ว่าใคร ยังเห็น ไม่ทั่วตลอด ยังเห็นไม่จะแจ้ง ด้วยความสามารถที่ท่านเห็นเนี่ยว่าใครเขายังไม่รู้อะไรแล้วท่านเสริมตรงที่เขายังไม่รู้ ด้วยเจตนาที่มันเป็นไปในทางดีนะนะ คนเนี่ยนะเปลี่ยนใจตามท่านกัน นับไม่ถ้วน นี่ก็ขอให้เอาเป็นตัวอย่าง ขอให้มองเป็น หลักการคิดนะว่าที่เราจะไม่ขัดแย้งกับคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ต้องเถียงกับคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปได้ที่เราจะตั้งจิตไว้นะ เริ่มต้นด้วยความปรารถนาดี พูดด้วยความปรารถนาดีแล้วเกิด ยิ่งยิ่งพูดเนี่ยยิ่งเกิดความเข้าใจไม่ใช่ยิ่งเกิดผู้แพ้ผู้ชนะ พอเราสร้างนิสัยสร้างความเคยชิน ที่จะเป็นผู้อธิบายไม่ใช่ผู้เถียงชนะ ในที่สุดจิตของเราจะมีความปรุงแต่งเป็นแบบหนึ่งนะมีความเป็นกุศลในการพูดอยู่ตลอดเวลา เราจะรู้สึกว่าวาจาของเราเนี่ยนะจัดเข้าข่ายวจีสุจริต พูดทีไรเนี่ยมีคน เขาเกิดความรู้สึกดี เขาเกิดความอยาก ที่จะทำความเข้าใจตามแบบที่เราเข้าใจ มากขึ้นทุกที ถ้าไม่ลองฝึกถ้าไม่ได้ตั้งใจไว้ถ้าไม่ได้เจตนาไว้ล่วงหน้า คนเราจะไม่มีความคิดอย่างนี้นะมีแต่การพูดเพื่อเอาชนะกันท่าเดียว นะอันนี้ก็เป็นพูดง่ายๆนะครับ เพื่อให้เกิดความสบายใจเราเราเปลี่ยนคำว่าเถียงให้กลายเป็นคำอธิบายซะ